สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับไทยแล้วและก็อยู่กับรุ่นนี้เลย mg es ค่ะ วันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้านะคะ พร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ เดี๋ยวมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ ตามมาชมกันเลยค่ะ ให้ดูในส่วนของฟังก์ชันแรกก่อนนะคะ จะเป็นสวิตช์ค่ะ สามารถสั่งเปิดปิดได้จากตำแหน่งด้านหน้าคนขับตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เพียงแค่กดง่ายๆค่ะหนึ่งครั้งไปตรงนี้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ สายไฟนะคะจะเก็บเรียบร้อยสวยงามเลยนะคะ จากทีมช่างมืออาชีพของเราเลยนะคะ ได้งานเนียบๆแล้วก็เรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ และที่ด้านหลังค่ะ สามารถสั่งปิดได้จากตำแหน่งสวิตช์ตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ safety ที่เป็นระบบกันหนีบด้วยค่ะนี่ฝาท้ายก็จะหยุดแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปแบบนี้เลย รับรองว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอนเดี๋ยวปิดให้ดูอีกครั้งนะคะ ของเราใช้เป็นตัวระบบกรองดูดนะคะ ฝาท้ายก็จะลงมานิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของปุ่มเปิดเดิมค่ะ กดแล้วก็ปล่อยแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่ต่อไปเป็นในส่วนของตัวรีโมทค่ะ เราใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าเลยนะคะอันนี้ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใดๆนะคะ เดี๋ยวลองกดใช้งานกัน ใช้งานง่าย ๆนะคะ กดแช่ไปที่รูปเปิดฝาท้ายนะคะ สามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดเลยค่ะ ต่อไปเป็นในส่วนของตัว kick sensor นะคะ หรือว่าเซ็นเซอร์เท้าเตะนั่นเองตำแหน่งอยู่ตรงกลางเลยนะคะ นี่ง่ายมากๆ สั่งได้ทั้งเตะเปิดเตะปิดนะคะ ง่ายๆเพียงเตะแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ใช้รถ mg es นะคะ สนใจอยากติดตั้งในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะที่เพจ JSPRO นะคะ หรือจะเป็น Line Official ก็ได้ มีตัว at sign ตามด้วย JSPRO ได้เลยเรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวถาขออนุญาตปิดโชว์อีกครั้งค่ะ